เทรนด์ดูแลสุขภาพมาแรง หมอโอ๊คสมิธจับมือแตงกวาลักขณา เปิดตัวธุรกิจใหม่ Primehealth ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนวัตกรรมใหม่ ที่พัฒนาร่วมกับบริษัทยาชั้นนำจากญี่ปุ่น โดยมีเต้ยจรินทร์พรเป็นพรีเซนเตอร์ หมอโอ๊คสมิธพร้อมทั้งคุณแตงกวาลักขณา จัดงานเปิดตัวบริษัท Primehealth ฟาร์มาซูติคอลจำกัด แบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่ ที่ตอบโจทย์เรื่องของการดูแลสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลจริง ให้ความรู้สึกแตกต่าง และบริโภคได้ง่าย เผย product เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มาจากการร่วมลงทุน และวิจัยพัฒนากับบริษัทผลิตยาและอาหารเสริมชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น ที่มีประวัติยาวนานกว่า 100 ปี พร้อมประเดิม 2 product แรก โทเมโทเพล็กและอินโนไซม์ลุยตลาด โดยมีเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ ณ โรงแรมโฟร์ซีซั่นโฮเทลแบงคอก โดยมีเซเลบมาร่วมงานมากมาย อาทิ โอปอปนิสรา จูนสาวิตรี เจนสุดา จายศศินี ปุกกี้ประวีนุช เติ้ลกิตติพักษ์ป้าตือ มีมิลินค่ะ
อ๋อได้เลยครับ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวของบริษัทใหม่ของเรานะครับ Prime Health Pharmaceutical นะครับ จากผมคุณปอคุณแตงกวา แล้วก็ทายามะซังนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นการร่วมมือกันของพวกเราทีมไทย co กับนะครับ partner จากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือบริษัทชูไกอีคุนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทยานะครับที่มีมาอย่างยาวนานถึง 103 ปีแล้วที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยาและอาหารเสริมนะครับ เราก็มาร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ขอนำเสนอ 2 ผลิตภัณฑ์ก่อนเลยนะครับ ก็คือ Tomatoplex นะครับ เพื่อสุขภาพผิวแล้วก็ Inozyme นะครับ ผลิตภัณฑ์เพื่อเอนไซม์ในการย่อยนั่นเองนะครับ ก็ในบริษัทนี้ก็เป็นชาจังนิมแล้วนะครับ เป็นท่านประธาน
ใช่
ชาจังนิม เป็นชาจังนิมนะครับ ก็ดูแลเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ R&D นะครับ แล้วก็ทางด้านการแพทย์นะครับ แล้วก็ได้คุณแตงกวานะครับ ที่ดูแลทางด้านธุรกิจ แล้วก็การดำเนินธุรกิจต่างประเทศครับผม
คุณแตงกวาล่ะคะในส่วนการเลือกพรีเซนเตอร์คนแรกคือเป็นน้องเต้ยเลยเพราะอะไรคะต้องเป็นเต้ย
อย่างที่ได้พี่โอ๊คได้พูดไปอะนะคะแล้วก็เราก็รู้จักทางน้องเต้ยนะคะรวมถึง นิสัยของน้องเต้ยเองคือน้องเป็นคนที่จริงจังจริงๆแล้วเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เวลาที่จะเลือกอะไรก็ศึกษามาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราคิดว่าน้องเต้ยเนี่ยค่ะค่อนข้างตรงกับ Product แล้วก็นโยบายของทางบริษัทเรา
เต้ยได้ชิมผลิตภัณฑ์แล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ลองแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็คืออร่อยมากๆค่ะ ของเต้ยเนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์ของตัว Tomato Plex ค่ะ ก็จะเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องผิวฉ่ำ glow ค่ะ ก็พอลองชิมแล้วก็รู้สึกว่าโหอร่อยมากแต่คำแรกเลยค่ะ ไม่ใช่มันไม่ได้แบบรสชาติเป็นแบบ tomato ขนาดนั้นเลยค่ะคือ
อืม ครับ
อร่อยเหมือนกินขนมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคับข้างแบบคือข้างในเนี่ยรู้เลยว่ามีคุณภาพจริงๆ เพราะว่าตัวเต้ยเองก็รู้จักกับพี่โอ๊คแล้วก็พี่โอปอคุณแตงกวาอยู่แล้วนะคะ ก็คือรู้เลยว่ายังไงก็ตามเนี่ยทางพี่โอ๊คทางทีมเนี่ยก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาแน่นอนค่ะ แล้วก็มั่นใจเชื่อมั่นได้ว่าดีจริงๆแล้วก็ได้ร่วมมือกับทางญี่ปุ่นด้วยก็ถือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆค่ะ
<laughs> 日本の医薬品の基準で、PICS、PICS という基準があるので、それに準じて、タイ側に情報提供していきたいというところと、我々は研究開発を得意としているので、その処方ですとか、味付けのところですとか、飲みやすさとか、あとそういったところを情報提供していきたいと思います。
คือจริงๆ คราวนี้ทางญี่ปุ่นก็รับหน้าที่ค่ะสองส่วนหลักๆ ก็คือการให้ข้อมูลเรื่องการมาตรฐานต่างๆ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เรียกว่า PICS ซึ่งเทียบเท่ากับเวชภัณฑ์แล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพของญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราแชร์เทคโนโลยีก็คือการปรุงรสการทำให้รสชาติทานง่ายแบบนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ทางญี่ปุ่นให้การสนับสนุนค่ะ
もちろんスミス先生から素晴らしいアイディアをいただきながらディスカッションしております。
แต่แน่นอนว่าไอเดียหลักมาจากคุณหมอโอค่ะ แล้วเราแค่ discussion กัน
ก็ผมมองว่าการเจริญเติบโตของตลาดอาหารเสริมแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับที่ประชาชนชาวไทยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตนเองนะครับ ในท้องตลาดเองเรามองว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีกลุ่มเป้าหมายและวิธีการดำเนินธุรกิจที่แตกต่างกัน อย่างของ Prime Health เองเนี่ยตั้งแต่ที่เรามีพันธกิจของบริษัทของเราก็คือ สร้างสรรค์ในสิ่งใหม่นะครับหรือว่ายังเป็นช่องว่างนะครับที่ตลาดของไทยหรือผู้ประกอบกิจการชาวไทยเนี่ยยังไม่ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้เข้ามานะครับก็ถือว่าเราจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆมาโดยตลอดนะครับ
อืม
ก็สำหรับ2ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่ส่วนแบ่งการตลาดที่ยังไม่ได้มีใครลงมานะครับนั่นก็คือเรื่องของ
อืม
colorless beta carotene หรือสารไฟโตฟอรัลจากมะเขือเทศนะครับก็พอขึ้นชื่อว่ามะเขือเทศเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นสารประกอบเป็นอาหารนะครับที่ช่วยในเรื่องการบำรุงผิวตั้งแต่โบราณมาแล้ว
อืม
นะครับแต่อันนี้เป็นสารสกัดที่เราได้มาใหม่ นะครับเป็นสารสกัดที่มีความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแบรนด์ต่างประเทศนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราดึงเข้ามาทำในเมืองไทยแล้วก็เราได้แหล่งผลิตที่ดีมากๆนะครับคือสารตัวนี้จะสกัดมาจากมะเขือเทศในช่วงอายุหนึ่งที่ยังไม่มีสี นะครับก็จะปีหนึ่งเก็บเกี่ยวได้เพียงแค่1ครั้งนะครับประมาณ1เดือนเท่านั้นแล้วก็ตัวนี้เรานำมาจากอิสราเอลนะครับแล้วก็นำมาปรุงสูตรนะครับด้วย complex ที่บำรุงผิวต่างๆเพิ่มเติมอีกมากมายครับก็คิดว่าตัวนี้จะเป็นจุดเด่นในราคาที่จับต้องได้ครับไม่ได้ราคาสูงเกินเอื้อมแน่นอนนะครับแล้วก็เรามุ่งเน้นที่เราไม่ได้จับกระแส
อืม อืม
เป็นลักษณะอาหารเสริมแบบมาแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วแต่เราเน้นอะไรที่กินได้อย่างยั่งยืนปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้อย่างยาวนานนะครับเรามีการตรวจสอบคุณภาพ
อืม
QC อย่างเข้มงวดนะครับทั้งการดีไซน์การผลิตสูตรนะครับสูตรของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าอิงกับธรรมชาติมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยความคงตัวเนี่ยจะไม่เยอะ บรรจุภัณฑ์นั้นสำคัญมากนะครับ
อืม
ซองเนี่ยเราตั้งใจผลิตขึ้นมาเพื่อแยกให้เป็นแต่ละซองเพื่อเป็นโดสแต่ละครั้งที่เราดื่ม เราจะไม่ได้ทำเป็นขวดมาแบ่งเพราะว่าเราป้องกันการปนเปื้อนทั้งหมดแล้วก็ก่อนที่จะวางจำหน่ายเนี่ยเรามีแลบกลางที่เป็น เหมือนแลบบุคคลที่3นะครับที่ทำการ recheck อีกครั้งหนึ่งสำหรับโลหะหนักและสารปนเปื้อนต่างๆดังนั้นอยากให้เชื่อใจครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว Innozyme นะครับตัวนี้ก็ขอ แทรกส่วนแบ่งทางการตลาดก็คือเรื่องของเอนไซม์ครับ ในกรณีปัจจุบันนี้เนี่ยที่หลายๆคนมีปัญหาเรื่องการย่อยโดยมากเรามักจะแก้อาการด้วยกลุ่มของยาลดกรดต่างๆนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องการย่อยจริงๆบ่อยครั้งมันเกิดมาจากภาวะพร่องเอนไซม์นะครับแล้วก็กรดไม่เพียงพอเมื่อเราอายุมากขึ้นครับเราก็เลยตั้งใจที่จะผลิตเอนไซม์ในการย่อยครับโดยที่สูตรของเราเนี่ยเราอิงไปทางอาหารให้เยอะคือเป็นสารประกอบจากธรรมชาตินะครับที่มีเอนไซม์ตามธรรมชาติอยู่แล้วผสมเข้ามาให้ครบแล้วก็สมดุลกันครับสามารถรับประทานได้หลังจากทานมื้อหนักๆให้รู้สึกสบายท้องมากขึ้น
จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าแค่ฟังเมื่อกี้แล้วก็อยู่บนเวทีก็รู้สึกว่าPrime Health เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้มากๆจริงๆนะคะเพราะว่าก็มีคุณหมอโอ๊คด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งคุณแตงกวาด้วยคือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างได้มาตรฐานแน่นอนค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเต้ยรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ฉาบฉวยจริงๆได้ทำการทดลองแล้วได้คิดค้นมาแล้วจริงๆว่า เกิดผลดีกับตัวผู้บริโภคจริงๆค่ะงั้นก็ฝากด้วยนะคะทั้ง Tomato Plex แล้วก็ทั้ง Innozyme เลยนะคะอยากส่วนตัวก็คืออยากลองชิมด้วยเหมือนกัน
<laughs> ส่งมาได้เนาะ
ค่ะ
ส่งมาให้เราชิมได้
ค่ะตอนนี้ก็สามารถสั่งได้แล้ว
เออ
ใช่ใช่
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เข้ามาสอบถามได้เลยที่ LINE Official ของเรานะครับ
ค่ะ At Prime
ค่ะ
@primehealth
Health ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร คือเราตั้งใจที่จะสร้าง
อืม
community เนื่องจากผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่จริงๆเข้าไปสอบถามเข้าไปคุยก่อนได้เลยครับ
ค่ะ
เรามีผู้เชี่ยวชาญของเราคอยให้คำตอบมี staff ของเราคอยประสานงานให้นะครับ
ค่ะก็ฝากด้วยค่
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ฝากด้วยค่ะขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ